มาเบิ่งการเข้าเฟรม เฟรม เคาน์เตอร์เฟรม นี่หยัง อันนี้ตัวบังคับมุม ถ้าเข้าใจเฮ็ดมันก็บ่ยาก ว่าถ้าบ่เข้าใจมันก็คือจื่อเก่งๆ นี่แหละ มันเข้าง่ายละ อันตัวนี้มันเป็นตัวบังคับมุม บังคับมุม One more, two more สองอัน ดอมไปนี่ต่อ พุททูก็อยู่ไว้แล้ว เดี๋ยวใส่ไม้ หนุนไม้ขึ้นจักหน่อย มันเสมอกัน เข้าง่าย เดาใส่ โอเค เข้าแล้ว เข้าแล้ว ต้องให้ตัวนี้ดีดป้องออกมา ดีดป้อง คลายน็อตออกอีก หน่อยนับ สมองดู ดีดป้อง ต้องให้ตัวนี้ออกมาล็อก ต้อง นี่ โอเคแล้ว เดี๋ยวขันน็อตแน่นๆ ที่ดึงมุมเข้าหากัน ได้ปะ สวยแล้วมุมนี่ นี่ไหนที่เขามุมซุมนั้นได้ปะ โอ้ ยางแน่นหนาเลย พุทธสปนาเติ้นซะมอ Very strong. Power น้อยนา เทคสปนา
Angle have angle?
Huh?
Angle?
This one one piece no have. No,
คนเก่าคนเดิม
One piece no have. Can join lah.
สร้างกูมา
No here, this one.
มุมนั้นวะ